สรุปผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการครูกศน.ตำบล ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2565 ผลการดำเนินงานกศน.ตำบลจิกเทิง โดยนายนิธิศ ศรีตะเขต ตำแหน่งครูกศน.ตำบล ตามตัวชี้วัดและเกณฑ์พิจารณาดังนี้ ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS กศน.ตำบลจิกเทิงตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 3 บ้านเชียงแก้ว ตำบลจิกเทิง อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี รหัสไปรษณีย์ 34330 โทรศัพท์ 096-312-7729 สังกัด ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอตาลสุม สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ โดยมีนายนิธิศ ศรีตะเขต เป็นครูกศน.ตำบล และนางสาววิรัตน์ ภูลสุข เป็นครูศูนย์การเรียนชุมชนตำบลจิกเทิง กศน.ตำบลจิกเทิง มีเว็บไซต์ Facebook แฟนเพจ LINE เพื่อประชาสัมพันธ์งานกิจกรรมต่างๆในพื้นที่ มีระบบไฟฟ้า ประปา พัดลม อินเทอร์เน็ตไร้สาย โทรทัศน์ จานดาวเทียม สามารถให้บริการแก่ผู้มาใช้บริการ มีสื่อ อุปกรณ์ และสิ่งอำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ ให้บริการแก่ผู้มาใช้บริการอย่างพอเพียง มีผู้มาใช้บริการต่อวันเฉลี่ย 13 คนต่อวัน และมีผู้มาใช้บริการกศน.ตำบลเฉลี่ย 150 คนต่อเดือน และมีรายงานผลตามแผนการดำเนินงาน การจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง หลังจากเสร็จโครงการ มีการดำเนินงานพร้อมรายงานข้อมูลปฏิบัติงานในระบบ DMIS ไตรมาส 1 2 ครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำข้อมูลแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล กศน.ตำบลจิกเทิงมีการสำรวจรวบรวมจัดเก็บข้อมูลชุมชนครอบคลุมทั้งภายในและภายนอกชุมชนที่เป็นประโยชน์ต่อการดำรงชีวิต เป็นข้อมูลพื้นฐานในการวางแผนดำเนินงานให้สอดคล้องกับนโยบาย จุดเน้น และยุทธศาสตร์ของกศน.มีการศึกษาวิเคราะห์ข้อมูลของชุมชนร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ เพื่อให้การจัดกิจกรรมในพื้นที่เกิดประโยชน์สูงสุด และดำเนินงานตามมติที่ได้ประชุม เพื่อดำเนินงานต่างๆ ในพื้นที่ให้มีประสิทธิภาพ และมีประสิทธิผลสูงสุด มีการจัดทำแผนปฏิบัติการดำเนินงานต่างๆ ที่ได้รับมอบหมาย ตามคำสั่งผู้บัญชา เพื่อดำเนินงานให้เป็นไปตามระเบียบ มาตรฐาน สอดคล้องกับนโยบายจุดเน้น ที่ทางสำนักงานกศน.กำหนด มีการนำแผนปฏิบัติการประจำเดือน และแผนปฏิบัติการประจำปี เป็นเครื่องมือและแนวทางในการกำหนดระยะเวลาในการจัดกิจกรรม มีการรายงานผ่านระบบ DNIS เป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลจิกเทิงดำเนินงานตามนโยบายสำนักงานกศน.สำนักงานกศน.จังหวัด และกศน.อำเภอมาโดยตลอด เพื่อให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของงานกิจกรรมต่างๆ ที่ดำเนินการ กศน.ตำบลจิกเทิงมีนักศึกษาที่รับผิดชอบ เป็นไปตามเกณฑ์ที่สำนักงานกศน.กำหนดไว้ มีการจัดทำแผนการเรียนรู้รายสัปดาห์ มีการบันทึกการเรียนรู้ และจัดทำข้อมูลการลงทะเบียนของนักศึกษา จัดทำปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียน มีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตให้กับนักศึกษาที่รับผิดชอบ โดยมีการกำหนดช่วงวันที่ชัดเจนตามแผนการใช้จ่ายงบประมาณประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2565 ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลจิกเทิงมีผู้จบการศึกษาขั้นพื้นฐาน เทียบกับผู้ที่ขึ้นทะเบียนและลงทะเบียน โดยนับจากภาคเรียนปัจจุบันย้อนหลังไป 4 ภาคเรียน โดยนับรหัสนักศึกษาที่ลงทะเบียน 4 ภาคเรียนคำนวณตามสูตร คิดเป็นร้อยละ 87.50 ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค กศน.ตำบลจิกเทิง มีผู้จบการศึกษาขั้นพื้นฐานเทียบกับผู้ที่ขึ้นทะเบียนและลงทะเบียนโดยนับจำนวนนักศึกษาที่เข้าสอบปลายภาคเรียนรายวิชาบังคับ คิดเป็นร้อยละ 75.5 ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของจำนวนผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในวิชาบังคับ จากการวิเคราะห์สรุปผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษาในกลุ่มตามจำนวนที่ได้รับผิดชอบทั้งหมด 63 คน มีสิทธิสอบ 63 คน พบว่านักศึกษาที่ลงทะเบียนตามแผนการเรียนปัจจุบัน และมีการลงทะเบียนเรียนในวิชาบังคับ 31 รายวิชา คือวิชาสังคมศึกษาลงทะเบียน 26 คน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในระดับ 2.00 ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 80.00 ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย กศน.ตำบลจิกเทิง มีการจัดกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินการเมื่อเทียบกับเป้าหมาย ผลปรากฏว่า กศน.ตำบลจิกเทิง ดำเนินการได้เกินเป้าหมาย ตามแผนการปฏิบัติงานประจำปี ทุกกิจกรรม ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง ที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย กศน.ตำบลจิกเทิง มีจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย คิดเป็น 91.25% ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้เข้ารับการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.ตำบลจิกเทิง ให้บริการการศึกษาตามอัธยาศัย โดยผ่านกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านหน่วยบริการเคลื่อนที่ อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ทั้งหมด 5 กิจกรรม ให้กับนักศึกษาและประชาชนทั่วไป ผลการดำเนินงานในช่วงไตรมาส 1-2 เกินกว่าเป้าหมายที่กำหนด ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับเป้าหมาย กศน.ตำบลจิกเทิง จัดกิจกรรมในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชน โดยมีกลุ่มเป้าหมายผู้รับบริการ มาใช้บริการในกิจกรรมคือ กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน การค้นคว้าการเรียนรู้ การใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น กิจกรรมบ้านหลังเรียน ห้องสมุดเคลื่อนที่ ห้องสมุดชาวตลาด ทั้งหมด 5 กิจกรรม จำนวน 626 คน ซึ่งเกินเป้าหมายที่กำหนดไว้ ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ครูกศน.ตำบลจิกเทิง มีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน โดยเข้าร่วมกิจกรรม ร่วมประชุม วางแผน ดำเนินการแก้ไขปัญหานักเรียนกลุ่มเปราะบาง พร้อมทั้งติดตามผลการภาคีเครือข่าย และมีการจัดกิจกรรมต่างๆร่วมกับภาคีเครือข่าย ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน หรืองานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ในปีงบประมาณ 2565 กศน.ตำบลจิกเทิง ได้รับมอบหมายให้เร่งขับเคลื่อนนโยบาย Quick Win 7 ของรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ และงานตามนโยบาย และจุดเน้นการดำเนินงานสำนักงานกศน.ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 พร้อมทั้งดำเนินงานที่ได้รับผิดชอบงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน งานการจัดการศึกษาต่อเนื่อง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรช่างพื้นฐาน และกลุ่มสนใจ เพื่อ Upskill Reskill โครงการพัฒนาทักษะชีวิต โครงการพัฒนาสังคมชุมชน โครงการกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล โครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งมีผลการดำเนินงานสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกโครงการ ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice เรื่อง Good Partnership การมีเครือข่ายที่ดี กศน.ตำบลจิกเทิง ได้ส่งเสริมและสนับสนุนการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ให้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมายในชุมชนอย่างทั่วถึง และประสานความร่วมมือกับคนในชุมชน ผู้นำชุมชน ปราชญ์ชาวบ้าน ผู้นำท้องถิ่น หน่วยงานภาครัฐ องค์กรพัฒนาเอกชน ในการจัดกิจกรรม อีกทั้งยังสร้างความร่วมมือ หรือเครือข่ายของชุมชน Good Partnership ทำให้มีการทำงานเป็นทีมอย่างสร้างสรรค์ ทำงานกับเครือข่ายชุมชน จิตอาสาให้บริการสังคม ช่วยเหลืองานในชุมชนเป็นอย่างดี กศน.ตำบลจิกเทิง โดยนายนิธิศรีตะเขต ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินพนักงานราชการครูกศน.ตำบล ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2565 ทุกท่าน ขอขอบคุณครับ